สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจมาก ป้ามาเจอผักกูด ได้แปลกใจทำไมผักกูดโตเร็วจัง จริงแล้วผักกูดยังไม่โตนะ เดือนนี้นะคะ ดูสิ โอ้ดีใจมากเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าผักกูดเกิดแล้ว โอ้โห ดีใจมากอะดีใจจริงๆ แต่แปลกใจทำไมผักกูดโตในเดือนนี้ นี่ หรือเฉพาะจุดนี้ก็ไม่รู้ อ๋อ อ่อนเกิน อันนั้นอ่อนเกิน เก็บใบ เก็บใบ เก็บใบแทนขด อืม ได้เก็บ อ้าว ลืมดูที่ที่จออีกแล้วค่ะ โอ้ อันนี้ อันนี้ล่ะอ่าอันนี้ยังได้อยู่ อันนี้ ไม่เก็บไปหมด นี่ยังเล็กอยู่นะคะ ขดนี้ก็ยังเล็กอยู่ อันนี้เก็บได้ อืม อันนี้ได้หมดเลย ค่ะ ไหนมีไหม อ๋อมีกำลังจะเกิดเนี่ย อันนี้ได้ อ๋อ หาจุดยืนกัน หาจุดยืนกันนะคะ นี่อันนี้ หักหมดเลย นี่ ค่ะ ผักกูดก็คือเฟิร์นชนิดหนึ่ง ตรงไหน นี้ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเขาก็เกิดมาอีก ไหน จะเก็บตรงนี้ อึ๊บ เนี่ยค่ะ นี่ โอ้ สวยมาก นี่ สวยมาก นี่ มันยืนบนก้อนหิน นี่ค่ะ โอ้ย อันนี้ใบนี่ใหญ่แล้วแต่ก็กินได้นะ ใบใหญ่แต่ก็ยังกินได้ เดี๋ยวขอ ขอยืน เอา หาจุดยืนก่อนนะคะ นี่ อันนี้ หอมหอม หอมกลิ่นผักกูดเลย มาเร็วจริง เฮ้ อันนี้ โอ้ย หัก นี่ค่ะ นี่ นู่นอีกอันนึง เดี๋ยวไปตรงนั้น โอ้โห ขึ้นไม่ได้ มันต้องขึ้นตรงก้อนหิน อึ๊บ ไหน ขึ้นได้ หนึ่ง สอง สาม ได้ค่ะ นี่ตรงนี้ โอ้โห ตรงจุดนี้มีอยู่กอเดียว มีบัวบกด้วยนะคะ นั้นคือ นั่นคือบัวบกค่ะ ตรงนั้น หาย ตรงนี้ นี่ กอใหญ่ โอ้โห กอใหญ่ นี่ เก็บเท่านี้ นี่ค่ะ ถ้าเดินหาอีกเนี่ยจะเจอ ส่วนนี้เป็นบัวบกเมืองหนาว มันถอนไม่ขึ้น ตรงจุดนี้จะถอนไม่ขึ้น เพราะว่าดิน ดินเหนียวค่ะ ปีนี้ผักกูดมาช้าไป เริ่มโตกันแล้ว นี่ค่ะ โตแล้ว นี่ค่ะ โอ้ย ไม่ได้เก็บอันเป็นขดๆ เก็บยาก เนี่ยค่ะ อันขดๆ ไม่ได้เก็บให้ดู ท่านน่ะ ขดๆอยู่ข้าง เก็บแค่นี้ ขดอยู่ บางคนจะเก็บแต่ที่เป็นขดขดเวิ้งค่ะ มองไปไหน มีแต่บัวบกฝรั่งทั้งนั้น ไหนลองดูสิ หย่อมนี้มีดอกไหม นี่ เนี่ยค่ะ ดูตรงนี้ ไหนลองดูสัก ถอนมาดูตรงเนี้ย อ๋อ อันนี้ยังไม่มีดอก ยังไม่มีดอกค่ะ กินได้ พืชชนิดนี้ที่เขาไม่ให้กินตอนที่มีดอก เพราะว่า พอมีดอกเนี่ย รากของบัวบกฝรั่งจะดูดสารพิษมาไว้ที่ใบ นี่ค่ะ นี่ดูสิ นี่ก็ นี่ หย่อมนี้ก็ไม่มีดอกนะคะ อ๋อมี นี่มีเห็นไหม ถอน มีหัว ต้องดูให้ดีคือ ถ้ามีดอกอะ กินไม่ได้เลย งามมาก งามจริงๆ มันเยอะมากค่ะ มองไปไหน ช่วงนี้ยังไม่ ยังไม่เหลืองอร่าม อาทิตย์หน้าเนี่ย วิธีสังเกต ใบ ใบเขา ใบอ่อนๆ เขาจะเป็นแบบนี้ อึ๊บ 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 นี่ค่ะ นี่ มาดูที่ดอก มันสังเกตไม่ยากค่ะ เห็นไหมที่มันจะมีแผ่นอยู่ใต้กลีบดอก สามแผ่น นี่ค่ะ คงมองเห็นนะ ตรงเนี้ย ตรงใต้กลีบดอกเนี่ย จะมีอยู่สามแผ่น สังเกตไม่ยากเลย ไม่ถอนก็ได้ ถ้าไม่ถอนก็เก็บแบบเนี้ย เลือกดู ช่วยลดความดันโลหิตด้วย ผักเนี่ย ขอโทษนะคะ หากเวียนหัว นี่ อึ๊บ นี่ น่ากินมาก เป็นบัว อยู่บนบก อึ๊บ นี่ โอ้โห บอกแล้วว่า มันถอนสนุก นี่ บัวบกฝรั่ง อืม อึ๊บ ดูสิ ขาว ถอนบัวบกฝรั่งให้ดู